สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็น แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นงานทอมือแบบ SILK นะครับ จะเป็นงานทอมือแบบหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ สามารถปัดเปลี่ยนแสกได้นะครับ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับกิฟต์สี่ตัวนะครับ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในกิฟต์สี่ตัวนี้ ลูกค้าสามารถแจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับ ผมจะ เย็บกิฟเพิ่มลงไปให้นะครับ รายละเอียดของพื้นงานนะครับ ขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับ สิบเซนติเมตรนะครับ ขนาดความลึกของแผ่นงานนะครับ สิบสามเซนติเมตรนะครับ จะเป็นงานทอมือแบบ SILK นะครับ จะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ สามสิบห้าเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับว่าประมาณไหน ประมาณชนบ่านะครับ ประมาณชนบ่านะครับ สามารถปกปิดบริเวณ ที่ลูกค้ามีปัญหาบางบริเวณแสกหรือบริเวณ กว้างในระดับหนึ่งได้เลยนะครับ งานรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะมาลองใส่ใน หุ่นให้ดูกันนะครับ หุ่นตัวนี้นะครับ รอยแสกของเขาจะ บางอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ เนียนเลยกันนะครับ การวิธีการใส่นะครับ แล้วแต่เราถนัดนะครับ หรือว่าเราจะใส่ด้านหน้าก่อน หรือว่าเราจะใส่ด้านหลังก่อนนะครับ แล้วแต่เราถนัดเลยนะครับ จะเป็นกิ๊บป๊อกแป๊กติดลงไปนะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาหวีเพื่อให้เข้ารับกับ เส้นผมของเรากันนะครับ ถ้าใส่ในศีรษะของลูกค้าจะง่ายกว่านี้ เพราะว่าของผมใส่ในหุ่นนะครับ ใส่ออกมาแล้วก็ประมาณนี้นะครับ สามารถมัดรวบได้นะครับ สามารถมัดรวบได้นะครับ สามารถมัดรวบได้ เนียนมากนะครับ แล้วก็ปัดเปลี่ยนแสก แสกซ้ายหรือแสกขวาได้เลยนะครับ มาพร้อมกับหนังศีรษะเสมือนจริง ไม่โป๊ะดูเหมือนจริงเลยนะครับ ความยาวเส้นผมประมาณ สามสิบห้าเซนติเมตร ประมาณ ประมาณเกือบชนบ่านะครับ แล้วแต่ว่าทรงผมเราจะเป็นทรงผมแบบไหน จะ เราจะหนีบปลายงุ้ม หรือเราจะทำปลายตรงนะครับ ผมใส่กับ หุ่นตัวนี้ก็เนียนในระดับหนึ่งเลยนะครับ สีของเขาคือสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับ สามารถกลมกลืนกับสีดำ สี สีน้ำตาลนะครับ กลมกลืนกันอยู่นะครับ เรื่องสีนะครับ สามารถทำเพิ่มเติมได้นะครับ แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับ สามารถทำความสะอาดได้ สามารถไดหนีบม้วนทำลอนเพิ่มเติมหรือดัดวอลลุ่มได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทัดหูได้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดมินตีต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ